สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chiu Lifestyle ค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือท่าเสด็จนะคะ อยู่ในซอยวัดวังหิน แต่บ้านเฟิร์นอะอยู่เส้น ศรีราชาหนองค้อก็เลยวิ่งแบบเลาะเลาะเลาะมาไม่ได้เข้าตรงสุขุมวิทข้างหน้าปากทางนะคะ ก็เลยเข้ามาเส้นด้านหลัง ร้านนะคะ อยู่ในซอยวัดวังหินค่ะ ใกล้ๆกับวัดวังหินเลย อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ถ้าวิ่งจาก ศรีราชาหนองค้อมา นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือท่าเสด็จ
เอาเส้นอะไรคะเนื้อ
นี่เจ้าของร้าน เมนู เรามาดูเมนูกัน อาหารตามสั่งก็มีนะ อาหารตามสั่ง มีข้าวหมูทอดกระเทียมข้าวหมูทอดกระเทียม กะเพราหมูกะเพราเนื้อ อันนี้ก๋วยเตี๋ยว นี่ร้านนี้ เด็ดจริงนะจ๊ะ คุณน้า
น่องลายเสือลาย
อ๋อนี่เนื้อน่องลาย อันนี้อะคะ
อันนี้หมูตุ๋น
เอาหมูตุ๋น นี่หมูสดกับลูกชิ้น สงกรานต์ไม่ได้ไปไหนหรอคะ
หยุดพักผ่อนไม่ได้ไปไหนเลย
เฟิร์นก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกัน
ร้อนอ่ะไม่อยากไปไหน ไปไหนก็ลำบากด้วยตอนนี้
ใช่
เผ็ดน้อยเนาะเผ็ดน้อยจังใช่ไหม
ค่ะ มีผักให้นะ นี่ก็จะเป็น น้ำ อ๋อขอบคุณค่ะ เห็นชามน้อยๆที่เฟิร์นสั่งนะคะ ก็คือชามละ20 บาทนะ มันก็มี30 40 50ด้วยนะทุกคน แต่ว่าเฟิร์นอะชอบกินแบบ20 บาท น้อยๆแต่แบบเข้มข้นเข้มข้นแล้วเอามาแบบผสมกันหลายๆชาม สุดจริงอะไรจริง มาแล้วจ้า นี่ ของคุณสาก็4 ชามแล้วนะจ๊ะ2 ชามควบนะ แล้วก็ นี่ของเฟิร์นนะ3แล้ว
เขาอยู่เปล่าเออเขาอยู่แต่ผมเข้าไปหาเขา
ไม่ได้มาโปรโมทร้านนะจ๊ะแต่แนะนำร้านนะ
ผมกำลังกิน ก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว
ร้านนี้คืออร่อยจริง มากินตั้งแต่ชุดนิสิตนักศึกษา
ไม่
ตั้งแต่อายุ19นะ ปี 4จะจบละ กินจนนี้อายุ34นะ มีลูกแล้ว1
แต่โมงครึ่งใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมโทรหาพ่อเขาก่อน
เหลือเข้มข้นแล้ว
พ่อเขาอยู่ป่ะ
นัวมาก
ลูกเขาอยู่ดิ เออ
มีครั้งหนึ่งเคยมากับเพื่อน
โอเคโอเค
ผู้หญิง ชื่อดวงนะครับ เราเคยท้ากัน ว่าเราจะกินมากสุดได้กี่ชาม เอาที่เต็มที่เลยนะ ปกติเฟิร์นก็5 ชามอยู่แล้ว แต่วันนี้กินได้6 ชาม แล้วเพื่อนกินได้10 ชาม แล้วสามีก็แพ้นะคะ แพ้เพื่อนดิฉัน นางกินสูงสุดได้ประมาณ6-7 ชาม แต่เพื่อนฉัน10 ชามจ้า เอาอีก2 ชามครับ
ไม่อยู่
เหมือนนาจะรู้ใจ สบตากับสามีฉันแล้วก็บอกเอาอีกไหม แล้วสามีฉันบอกเอาอีก2 ชามครับ หมดแล้วชามแรก
งั้นเดี๋ยวผมมาเอานะ ได้เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
นี่ของนี่ใช่ไหม
是那个牛肉。
เอ้ยเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ไว้ก่อนดีกว่า
เราจะลองแบบรวม2 ชามดูนะ ในชามที่1อ่ะ เอา2 ชามมา ผสมกัน มันก็เพิ่มความเผ็ดไปอีกจ้ะ วันนี้2ชาม
เอาสองชั้นรวมกัน อร่อย
เขาบอก2ชามรวมกันอร่อย คนจีนชอบมาก ก็ไม่เข้าใจนะทำไมเขาชอบกินแบบ牛肉กัน为什么你中国人喜欢吃牛肉？
牛肉吃了ไม่อ้วน
你骂我吧？
เดี๋ยวไม่
因为我吃猪肉啊。เหมือนโดนกระแทกยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าไอ้2ชามที่รวมกันมันยังไม่ได้กินเลย เรียบร้อย เรียบร้อย สรุปคือวันนี้ฉันเต็มที่ได้แค่4ชาม ปกติคือ5อุ้ยกระเพาะเล็กลง <laughs> เปล่า จะไปต่อของหวาน
215 บาทลูกน้ำอัดลมหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น้าใจดีจัง
ลมห้าป้าไปไหน
10แถม 1
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยว่ากัน
ดีนะ
ไม่เป็นไรครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่คือสรุปกินแค่4ชาม แต่ว่าสามีฉันกิน7ชาม ปกตินางก็กินแค่6นะ 为什么今天你吃แบบ吃完วะ
หิว
คำตอบสั้นๆง่ายๆหิวมันก็จริงของนาง ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินทางไปร้านทอฟฟี่นะคะ เป็นร้านขนมร้านหนึ่ง ซึ่งน้องสาวนะคะ น้องบีส่งมาใน Messenger นะคะ ว่าแบบอยากกินร้านนี้จังเลย แบบเจ้มัน ขายในชลบุรี ไปตามหาให้หน่อย แบบ มันคือแบบ ทอฟฟี่ ซึ่งเขาบอกว่ามีแค่ที่ชลบุรีเท่านั้น จริงเหรอ ที่อื่นไม่มีหรอ จังหวัดอื่นมีไหม อ๋อ ร้านแบบอย่างเงี้ย ขนมแบบเนี้ย อ๋อ เดี๋ยวไปดูของจริงดีกว่า สถานีตำรวจภูธรศรีราชา พูดถึงเรื่องสถานีตำรวจ มีวันหนึ่งสอนกฎหมายภาษาไทยให้กับมหาวิทยาลัยซีหนาน ฝ่าเจิ้งต้าเฉวยของฉงชิ่ง แล้วก็พูดถึงเรื่องกฎหมายการปกครองว่ากฎหมายการปกครองอ่ะมันมีอยู่2ประเภทนะแบบที่มาแบบปกครองเกี่ยวกับพวกกระทรวงทบวงกรมเทศบาลอะไรพวกนี้กับอีกส่วนหนึ่งที่มันระหว่างรัฐกับประชาชนก็เลยยกตัวอย่างหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องกับประชาชน ก็อาจจะเป็นพวกอำเภอเทศบาลอำเภอแล้วก็พูดถึงสถานีตำรวจ และ จังหวะที่แบบกำลังแปลความหมายว่าสถานีตำรวจก็คือจิงเฉาจือ แต่ว่ามีอาจารย์คนจีนที่แบบอยู่ในแบบ conference อะไรด้วยกันที่แบบวิดีโอสอนออนไลน์เขาก็บอกว่า สถานีตำรวจภาษาจีนก็คือจิงฉาจ้าน <laughs> สถานีก็เหมือนหัวเชอจ้านก็คือสถานีรถไฟ สถานีก็คือจ้านตำรวจก็คือจิงฉา จ้านไอเราก็งงเฮ้ยมันไม่ใช่จิงฉาจือหรอวะพอ在中间里要去左边แล้ว พอสอนเสร็จออกมานอกห้อง ก็มาถามสามีว่านี่สถานีตำรวจอะสรุปอะมันคือจิงฉาจ้านหรือว่า จิงฉาจือ แล้วสามีก็บอกว่า จิงฉาจือไม่มีหรอกจิงฉาจ้านอ่ะเสร็จ คุณแม่ฉันได้ยินคุณแม่บอกว่าแต่ที่ไต้หวันก็เรียกจิงฉาจ้านนะ ก็งงสรุปคืออะไรมันจือไม่ใช่หรอไต้หวันไม่ได้เรียกจ้านนะบอกก็ถามป้าก็พูดชื่อจ้านป่ะ แต่ใจจง
เขาเรียก警察署 SHU。
แต่ของทางจีนแผ่นดินใหญ่ก็คือ JU
อืม
จิงชาจือคือก็งงเหมือนกันว่าเอานางเป็นคนจีนนะแล้วคนจีนเขาเรียกจิงฉาจ้านหรอ ก็งงไปอีกอ่ะสรุปคือยังไงหรือว่ามันเรียกได้หมดหรือมันไม่มีแต่เขาว่าเปรียบเทียบเหมือนกับว่าหัวเชอจ้านเนี่ยหัวเชอจ้านก็คือสถานีรถไฟ จิงฉาจ้านอ่ะงงจ้ะก็อย่างตอนเนี้ยอ่ะตอนเนี้ยเรียกว่ารถติดใช่ไหมอ่ะติดไฟแดงรถติด ถ้าที่จีนแผ่นดินใหญ่ก็คือตู่เชอแต่ถ้าที่ไต้หวันกับฮ่องกงก็เรียกไซเชอก็เรียกไม่เหมือนกัน ถูกไหม
อืม
对ไหม มาเลเซีย คนจีนมาเลเซียคนจีนสิงคโปร์คนจีนฮ่องกงไต้หวันก็เรียกไซเชอแต่ว่าที่แผ่นดินใหญ่ก็คือตู่เชอ เหมือนอีกวันหนึ่งที่หวอไปซื้ออาหารกล่องอะตอนนั้นหวอไปกับพี่โจแล้วหวอไปซื้อของบอกว่า เอาแบบห่อกลับนะไปที่ทำงานก็บอกว่าเอาเป็นตังเป็นแบบเป็นตังกลับบ้านเขาก็งงกันมันต้องเป็นเหอฟ่านที่จีนแผ่นดินใหญ่ใช้คำว่าเหอฟ่านตาเปาเหอฟ่านใช่ปะแต่ว่าที่ไต้หวันก็คือแบบเป็นตังแบบข้าวกล่องก็ใช้ไม่เหมือนกันเหมือนอีกคำหนึ่งวุ้นเส้น ตงฝุ่นใจ จงกัวเรียกไงประเทศจีน ที่จีนเขาเรียกไง
ก็เรียกฝุ่นอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
เรียกเฟิร์นเหรอที่มันเป็นแบบใสๆอะนะวุ้นเส้นที่เขาทำยำกันอะ
ก็มีฝุ่นนะไม่รู้เรียกอะไร
อะไรวะ <laughs> คนจีนยังไม่รู้ <laughs> นางอยู่ไทยนานลูก <laughs> อย่าไปถือสานางเลย <laughs> 10 กว่าปีอยู่นี่คือจำไม่ได้ว่าที่จีนเขาเรียกยังไงนะจ๊ะ <laughs> อ่ะมาเดี๋ยวไปดูร้านก่อนนะคะ ร้านอยู่นี่นะจ๊ะ ติดกับสุขุมวิทเลยทอฟฟี่เค้กชลบุรี
แต่ละ2 บาทครับผม ได้ ครับ
ค่ะ มีน้ำด้วย อ๋อทอฟฟี่เค้ก เป็นแบบนี้
ขอบคุณครับการน่าเชิญใหม่นะครับ
เอา2กล่องค่ะ
สองกล่องใส่แยกถุงไหมครับ
แยกถุงค่ะเอ้ยถุงเดียวก็ได้ถุงเดียวค่ะไม่เป็นไร น้ำ
รับเค้กกล้วยหอมแล้วก็เดินเพิ่มไหมครับ
ไม่ค่ะอุ้ยมีโค้กบวยด้วยเหรอ โค้กบวย
สวัสดีครับ
จัดมา2แก้วค่ะโค้กบวย
เป็นเซตนี้นะครับเซตที่เพราะว่าหนึ่งกระป๋องนี้ส่งได้2แก้วแก้ว2 49 บาท
นะจัดมาค่ะ
โค้กไว้2แก้วครับ
ค่ะ อันนี้เป็นแบบ15ชิ้นกับ24หรอเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อไปให้น้อง
ได้ครับผม
ก็โห
ร้านเปิดทุกวันนะครับ7 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น
ค่ะ อันนี้สแกนจ่าย
ได้ครับ
ได้นะคะ
มีทอฟฟี่เค้ก6ชิ้น2กล่องนะครับแล้วก็โค้กบ๊วย2แก้วนะครับผม
ค่ะ
244 บาทครับ
ค่ะ
แกนเลยครับผม ช่วงนี้เรามาซื้อตัวไหนด้วย
อันนี้ซื้อกล่องใหญ่ไปเลยจ้ะ แอบดูเขาทำหน่อย ขอแอบดูหน่อยนะคะ
นะครับ
ค่ะ ไม่เคยกินโค้กบ๊วยเลย ซื้อมา2แก้ว ลองสักหน่อยปกติก็คือไม่ชอบกินบ๊วยอยู่แล้วอะ แต่ว่าต้องการความซับซ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อให้น้องสาวแบบว่าสดๆใหม่ๆนะจ๊ะ วันนี้ก็คือขอลองชิมก่อน <laughs> ทอฟฟี่ขอชิมก่อนนะวันนี้ว่ายังไงแล้วก็เดี๋ยวซื้อไปฝากหนูมิ้นนะ ซื้อไปฝากเพื่อนนะคนละกล่องนะเรากับเพื่อน เอา ฮัลโโหล
ฮัลโหล
เออ
ว่าไง
บอกว่าใกล้จะถึงบ้านแล้ว ใกล้จะถึงบ้านแล้วก็ได้มาถึงบ้านมึงแล้ว เดี๋ยวกูเอาของไปให้ โอ๊ย ซื้อมาทำไมซื้อแล้วแค่นี้แหละ เปิดประตูรูให้กูด้วย เออแค่นี้ เออ
อ่ะ อันแรก โค้กบ๊วย ฮะเหมือนไอเนี่ย ขนมบ๊วยที่ถุงลูกอมแดงๆอ่ะ ถุงแดงๆอ่ะ เออ ต้องลอง
Thank you.
เออ แค่นี้แหละ เอาของส่งเพื่อนเรียบร้อยละ กลับบ้านทำงาน อ่ะ มาจะทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้ว เรามาลองกันหน่อยสิ ก่อนที่พรุ่งนี้จะซื้อไปให้น้องสาวแล้วก็ไปรับลูกชายนะจ๊ะ เฮ้ย นุ่มมาก นุ่มนิ่ม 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 กินหน้าข้างบนกันนะคะ ถั่ว เม็ดมะม่วง หรือถั่วเนี่ย ข้างล่างนี่นุ่มมาก โอ้ย ตรงเนี้ย นุ่มมากๆเลยอ่ะ ข้างล่างไม่หวาน กลิ่นหอมมาก มีความกรอบกรึบๆของตัวแบบ น้ำตาลข้างบนนะ ที่เขาอบ นุ่มเลย ชอบความนุ่มเนี่ย คิดถึงอาม่าเลยอ่ะ อันเนี้ยอาม่าน่าจะชอบ พวกแบบเค้กช็อกโกแลต เค้กกาแฟเนี่ย คุณยายเฟิร์นอะชอบมาก แต่ว่าไม่มีโอกาสได้กินแล้ว ไปแล้วไปอยู่กับอากงละ ไปอยู่กับอากงแล้วก็อากูนะกินกับอยู่กับตุกูละ <laughs> ไปแล้ว ก็เลยไม่ได้กินแล้วเนาะ แต่เนี้ยอาม่าน่ะชอบ มะม่วงหิมพานต์นี่คือแบบ ถูกใจนางแน่นอน แม้ว่าฟันปลอมนางก็ใช่ว่าจะเป็นอุปสรรค ให้ขอตัวปิดคลิปเท่านี้นะคะ นอกจากว่าวันนี้เฟิร์นไปอยู่2ร้านนะ คือก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ทอฟฟี่ขนมของชลบุรีนะ แบบนี้ ไปละ บ๊ายบาย